สิ่งที่ผมชอบที่สุดคุยเช้าโชว์เพราะว่าเช้านี้ผมได้คุยกับน้องกี้พบกับน้องกี้ครับ กี้สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาเชิญนั่ง เชิญนั่งเชิญนั่งนะครับ หุยพี่เห็นกี้ในรูปว่า
สวัสดีค่ะ
กี้เห็นกี้ในรูปที่ไปถ่ายมาแล้วอ่ะจะบอกว่าตัวจริงสวยกว่าในภาพซะอีก
จริงค่ะขอบคุณค่ะ
จิอุ้ยเดี๋ยวนะ
ตลอด
กี้พูดพูดจริงเสียอีกทีนี้
จริงเหรอคะ
อันนี้คือยังไม่ได้ผ่าตัดเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี้เป็นคนที่เสียงแต่ตอนนี้ถามก่อนเลยว่าน้องกี้เนี่ยเป็นผู้หญิงเต็มตัว
เอ่อรูปลักษณ์เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วค่ะ
อ้าวแล้วที่เหลือจิตใจสภาพ
จิตใจจิตใจอะคะ
จิตใจคนคนจะมองว่าถ้าเกิดว่ากี้บอกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้หญิง แสดงว่าเราคบได้แต่ผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ เป็นผู้หญิงไง
ให้เกียรติแขก
แต่แต่ แต่สำหรับสำหรับกี้ตอนนี้ก็คือสมมติว่าถ้าตอนนี้อาจจะเอ่อเริ่มมองผู้ชาย
อ๋อขอโทษค่ะ
แต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเกิดไปเจอคนที่ถูกใจแต่เขาเป็นผู้หญิงเราก็สามารถคบผู้หญิงได้เหมือนเดิม
คือพี่กี้เขากำลังจะพูดว่าถ้าเจอผู้ชายไม่ดีผู้ชายเร็วๆเขาก็จะมาคบผู้หญิงค่ะ
อื
พี่ฟังไว้เลยนะ
ม
อย่าเป็นอย่างนี้อีก แล้วก็อย่ามายืนหลังผมด้วย
พี่กี้คะ พี่กี้เป็นทอมตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเป็นจริงๆเนี่ยตั้งตั้งหลักว่าจะเป็นเนี่ยตอนประมาณสิบหก สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบหกสิบเจ็ด
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือจะสับสนทางเพศอยู่
สับสนในที่นี้คือเหมือนแบบเราชอบผู้หญิง
อ๋อ
ใช่เราแบบ
ที่เป็นรูปลักษณ์ผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ทำไมเราชอบผู้หญิงแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกี้ยังไม่รู้เลยอะไรคือทอม
อืม
ค่ะ
เพื่อนบอกเป็นทอมเหรอเป็นทอมเหรอ
อืม
ทอมคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
คือพอพี่พอมองผู้หญิงแล้วพี่รู้สึกเอ้ยเราเราชอบเขาจังเลยคือคือจิตใจนี่ชอบผู้หญิงอยู่แล้วเหรอคะหรือคือมันไม่รู้จะถามยังไงพี่พีเคคืออย่างเอมมี่ใช่ไหมเอมมี่ชอบตรงที่สวยหน้าอก
อือหือ
อืมอืม
ใหญ่เอวเล็กๆก้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยนี่คือเรารู้สึกว่าเออเราชอบผู้หญิงแบบนี้เขาสวยอะไรเงี้ยด้วยความที่ใจเราชอบคนสวย
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้อย่างนี้กี้เวลาเห็นผู้หญิงสวยแล้วรู้สึกยังไงสมัยก่อน
อืมต้องแล้วแต่คนค่ะบางคนสวยก็โอเคสวยไม่ได้อะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราชอบเงี้ยบางทีเดินสวนกันแค่เนี้ยมองเหลียวหลังเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะคือแบบอุ๊ยอย่างเงี้ยถูกสเปค
อืม ค่ะแล้วแล้วณตอนนี้ที่บอกว่าไม่ได้จำกัดว่าจะต้องชอบแต่ผู้ชายชอบผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงที่ชอบได้นี่จะต้องเป็น ผู้หญิงหรือเป็นทอมหรือเป็นลักษณะยังไงอะคะ
ก็ถ้าถ้ามาขนาดนี้แล้วก็ต้องตอบว่าได้หมดนะคะ
ได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ถ้ามา
ได้หมดค่ะ
ชอบคำว่าถ้ามาขนาดคุณผู้ชมไปดูที่ที่หน้าจอกันเลยนะครับคือ
หล่ออ่ะ
ความแตกต่างคือซ้ายเนี่ยซ้ายนี่ก็คือ ซ้ายนี่ก็คือกี้เอาจริงนะแต่นี่คือกี้นี่คือกี้เมื่อกี่ปีที่แล้วที่ผมสั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ เอ่อ ประมาณสี่ปีที่แล้วค่ะ
คุณเป็น
ค่ะ
วิหล่อมาก
คนที่หล่อที่ดูดีมากเลยนะแต่ขวาคือถ้าถ้าพี่เลือกพี่ก็ชอบทางขวามากกว่า
ขวาก็สวย
นะซึ่งมันเป็น
<laughs>
มากอ่ะ
มันเป็นความแตกต่างเมื่อกี้กี้บอกถึงเรื่องความสวยอะสมมุติว่าเดินผ่านทั้งเอมมี่เดินผ่านทั้งธัญญา
<laughs> อย่ามองนะว่าให้
คุณมอง
เดี๋ยว
เลือก
คุณมองเห็นความสวยอะไรในคุณมองเห็นความสวยอะไรในตัวของพวกเธอครับ
ถ้าพี่ธัญญาเนี่ยดูรู้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่สวยสง่า ถ้าอย่างเงี้ยกี้มองแล้วกี้จะรู้สึกอุ้ยเคารพอะ
อืม
เขารอ
อ๋อ
เคารพอ่ะโอ๊ย
คำว่าเคารพนี่
คือแบบแก่ใช่ไหมอ่ะ
เราเราใช้กับแม่และอาจารย์นะฮะ
เหมือนเคารพพี่พีเคใช่ไหม
แล้วน้องเอมมี่ล่ะครับ
อย่างพี่เอมมี่เออ
อ๋อลืมอีกแล้ว
ไม่มีผมไม่มีผม
โอ้ยลืมว่ามีผมไหม
เขาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อะกี้มองแล้วรู้สึกว่าอยากจะมองให้ลึกเข้าไปอีก
ว้าว
มันจะเป็นอย่างนี้
นี่
เสน่ห์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
กี้ ไม่ต้องไม่ต้องไปมองลึกเลยครับไปเปิดอินเทอร์เน็ตนะมีแต่รูปเธอเห็นลึกๆทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ต้อง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามแล้วพี่พีเค
ลึกเลย
ในฐานะที่แบบเราก็มองผู้ชายได้แล้วอะค่ะ
อ่า
ถ้าเจอพี่พีเคเนี่ยสามารถเป็นสเปคเราได้ไหม
เป็นสเปคได้ไหมอะคะ
ใช่ได้ไหมคะ
เวลาที่กี้นิ่งเวลาที่กี้นิ่งนานๆเนี่ยนะ
พี่คิดก่อนพี่คิด
หนูกำลังหาคำพูดอยู่
ใช่คือน้องพยายามจะสรรหาคำพูดที่มันปลอบใจที่ที่สุดข้ามไปเลยดีกว่านะคำนี้ครับ
ไม่ข้ามไม่ข้ามเร็วอ่ะรอกี้ตอบ
พี่พีเคเป็นสเปคกี้ได้ไหมต้องอันนี้ต้องศึกษากันก่อน แต่ถ้ามองรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยกี้ชอบผู้ชายสูง
ค่ะ
เออ
อ้าวพี่
นั่นไงนั่นไงหนูบอกแล้วว่าพี่เตี้ย
หนูยังไม่ได้พูดนะคะ
ใครหั่นหอมที่เนี่ย ทำไมน้ำตาพี่ไหลเลยอยู่ดีๆเนี่ยในแมคโดนัลด์สตูดิโอของเราเนี่ย
ชอบกี้ชอบผู้ชาย
พี่ย่าพี่ย่าถามหนูหน่อยสิถามหนูหน่อย
สูง
อ่ะถามให้ถามให้ถามว่าอะไรว่าอย่างพี่พีเคหรือว่าน้อง
เออเรื่องเธอนะ
ใช่พี่พี่พีเค
กี้ อย่างพี่พีเคได้ไหมชอบได้ไหม
ถ้าเอมี่เห็นแวบแรกเดินผ่านเอมี่ก็จะหันหลังกลับ แบบน้ำลายหกดัง
น้ำลายหกดังอะไรนะ ครับเรามาคุยกับกี้กันดีกว่าเช้านี้นะครับกี้ครับ อะไรที่ทำให้ให้ถึงจุดเปลี่ยนของความรู้สึกที่วันหนึ่งคุณบอกว่า ทอม แต่วันหนึ่ง ไม่เอาละอยากจะเป็นผู้หญิงสวยมากกว่า
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย วันที่กี้ตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยเราเป็นผู้หญิงดีกว่า ตอนนั้นกี้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากตามหารักแท้ไอ้ความรักที่เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเนี่ย เราลองคบผู้หญิงก็แล้วสามสาวประเภทสองก็แล้วทำไมแบบเฮ้ยมันยังไม่เจอสักทีอ่ะ
อืม อืม
เออเราก็เลยแบบงั้นเราลองคุยกับผู้ชายดีกว่า แล้วเราก็คิดแทนทอมละว่าถ้าเกิดเราเป็นทอมอยู่เนี่ย แล้วเราก็ไปแบบตัวเองกับผู้ชายอย่างเงี้ยทอมเขาก็จะถูกว่าเราก็เลยแบบงั้นเราก็เปลี่ยนตัวเองแล้วกัน แต่ว่าไม่เราก็ไม่ได้ขัดใจนะคะ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าโอเคเป็นผู้หญิงก็ได้
อืม
อือหือ
ไม่ได้มาย
แต่ว่าพี่กี้เป็นทอมมาประมาณยี่สิบปี
สิบกว่าปีเกือบๆ
สิบอ่ะสิบกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปีคือมันลึกแล้วนะ
อืม
มันลึกแล้วกับการที่จะมาอยู่ดีเปลี่ยนใจเป็นผู้หญิงมันมันเปลี่ยนใจได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันตอนตอนคิดจะเปลี่ยนเนี่ยไม่ยากนะคะ แต่ตอนพยายามจะเปลี่ยนในสามปีเนี้ยยากมาก
อืม
เหมือนเริ่ม
อืม
เฮ้ย
ต้นชีวิตใหม่เลย
จากแบบมันมันมันยากแค่ไหนจากพี่แบบเฮ้ยเฮ้ยน้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดูเท่อะ
จากแบบเฮ้ยเฮ้ยเราก็เริ่มแบบเฮ้ยอย่างนี้
ใช่ เฮ้ยจริงเหรอ
ค่อยๆเปลี่ยน
มันง่ายมากเลย
ใช่ค่ะ
อือหือ
อ่ะ
แรกๆเหมือนเหมือนกระเทยหัวโปกอะค่ะ เหมือนเด็ก เด็กเด็กมปลายอย่างเงี้ยค่ะ
กี้ไม่เอา เราจะไม่ว่าเอมี่แบบนั้น
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
เจ้าคือว่าข่อยแนวนี้คือเอาแนวนี้สู
ไอพี่ เอ้ยไม่ใช่เอมี่สิกี้
<laughs> ยี่
จะให้เป็นแขกล่ะจะถามกี้ว่าแล้วแล้วตอนที่เราคบสาวประเภทสองล่ะณตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงทำไมเราถึงมองสาวประเภทสองแล้วมาคบเป็นแฟนได้อะ
เออ
กี้รู้ถ้าตัวกี้เองนะคะกี้รู้สึกว่ากี้เป็นคนไม่ได้มองคนที่เพศเลยเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเราคุยกันชอบกันได้หมดมีอยู่ครั้งหนึ่งกี้จำได้ว่าสมัยสมัยนั้นตอนที่คบกับพี่พี่โต้งทิฟฟานี่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือเหมือนเดินเข้าไปในร้านอาหารที่หนึ่งแล้วเหมือนแบบตอนนั้นเราก็รู้สึกเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แฟนเราเราก็เดินจับมือเดินเข้าไปเลย แล้วก็เหมือนพี่โต้งเขาจะอึ้งๆนิดนึงเหมือนเขาก็คงคงรู้สึกแบบว่าเออทำไมเราเหมือนแบบเราไม่อายเนอะที่แบบเราเดินกับสาวประเภทสองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วแล้ว
ตัวเราเองก็รู้สึกพาวว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคือความรัก
แต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นเป็นทอมอยู่
เป็นทอมอยู่ค่ะ
ผมสั้นเลย
อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
ผมสั้น
เป็นไตรได้ไหม
เป็นเป็น
จะเรียกเป็นอะไรดี
อันนี้ไม่ใช่กีฬานะครับ
ไตร
เป็น
แผ่น
ไตร
ใบใช่ไหม
กีฬา
กีฬา
อืม
แบบก็ได้ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
เออแปลกดีอะ
คือเขามีความรักไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไงเขาเขามีความรักที่ความเป็นคนมีความรักที่จิตใจ
อืม
แล้วมันมีอะไรที่แบบเป็นสเปคเราจริงๆเลยไหมว่าโอเคเป็นผู้หญิงสวยเป็นทอมเป็นผู้ชายเป็นสาวประเภทสองที่รูปลักษณ์ภายนอกอะมีไหมที่เป็นสเปคเลย
ก็มีนะคะมีมีสเปคอยู่
สเปคคืออะไรอะคะ
ในแต่ละแบบถ้าเป็นถ้าเป็นตอนคบผู้หญิงเนี่ยจะชอบผู้หญิง ขาวตัวเล็กตาคม
อืม ขาวตัวเล็กตาคม
เออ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 
บอแมนบอก
บอแมน
อ๋อบอแมนโอเคข้าสันเปลี่ยน
บอแมนบอแมน ถ้าตอนชอบผู้หญิงนี่คือขาวตัวเล็กตาคมแล้วถ้าสาวประเภทสอง
ใช่ค่ะ สาวประเภทสองนี่ไม่ได้ fix เลยก็ขอให้เอ่อเป็นคนอารมณ์ดีนะคะปกติสาวประเภทสองก็จะเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว
พร้อมเป็นทุกอย่างให้กี้ใช่ไหม
เป็นเป็นสาวตัวเล็กดีแล้วเป็นเป็นสาวตัวเล็กดีแล้ว
พร้อม อ๋อโอเคค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายล่ะคะ
ถ้าเป็นผู้ชายจะชอบผู้ชายหุ่นสูงหุ่นนักกีฬาค่ะ
สูง
อื
ชอบคนออกกำลังกาย
มนี่พี่พีเคก็ออกกำลังกายนะ
เอาโต๊ะมาฟาดแขนพี่ตอนนี้เลยพูดได้คำเดียวเลยว่าหักหัก แล้ว จริงไหมที่มีคนที่บอกว่ากี้เนี่ยเป็นผู้นำเทรนด์กลับใจจากทอมเป็นเธอคุณจะเป็นคนนำที่ทำให้สาวสาวสาวทอมรุ่น ขอโทษคุณจะเป็นคนนำที่ทำให้ทอม กลับใจเป็นสาว
อืมไม่ไม่อะค่ะเรื่องเนี้ยกี้ว่ามันมันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า ถ้าเขามามองว่าแบบกี้เป็นไอดอลอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ใช่ไหมเราเราไม่รู้ว่าเขาโตมายังไงเขาเป็นยังไงมาก่อนวิธีดำเนินชีวิตของเขาเขาเจอความรักแบบไหนหรืออะไรเขาคิดแบบไหนเขาถึงกลับมา
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เมื่อกี้กี้บอกว่า สาเหตุที่เปลี่ยนใจจากจากทอมมาเป็นสาวประเภทสองแล้วก็มาเป็นผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคุณพยายามตามหา
รักแท
คำว่ารักแท้อ้ยู่
ใช่
แสดงว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามณจุดนี้ก็ยังไม่พบเลยเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อสามปีที่แล้วกี้รู้สึกว่าเฮ้ย มันอยู่ในผู้ชายหรือเปล่าลองคุยกับผู้ชายพอตอนนี้ผ่านมาสามปี <laughs> รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
พี่กี้มองตาหนูสิคะ
พลังงานบางอย่าง
เออ
แต่ว่าเอมมี่มีคำถามอย่างหนึ่งในสังคมทอมเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ง่ายๆ
อืม
เพราะเราเคยคบทอมมาก่อนแล้วเราเป็นทอมมาเป็นสิบสิบปีอะถามหน่อยว่าวันที่เราเปลี่ยนใจเป็นผู้หญิงและวันที่เราต้องมีแฟนเป็นกระเทยต้องมีอะไรอย่างเงี้ยโดนทอมด้วยการด่าไหมว่าไหมประนามไหมคะ
วันวันที่เปลี่ยนเป็นผู้หญิงเนี่ยโดน โดนด่าทุกเพศอะค่ะไม่ไม่ไม่ใช่แค่ทอมกันเองอย่างทอมกันเองเงี้ยบางคนเป็นคนรู้จักกันด้วยนะคะเดินผ่านมาอย่างเงี้ย โห ผิดหวังในตัวว่ะผิดหวังในตัว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบเราเดินผ่านเราก็แบบจริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยแคร์คนอื่นอยู่แล้วแต่แบบอยู่ดีพอเจอต่อหน้ามาพูดกับเราอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย ผิดหวังอะไรวะ
อืม
ก็ไม่ได้ขอให้มาหวังอะไรในตัวเรานี่อะไรอย่างเงี้ย
อ
อื
ื
ม
ม
อย่างผู้หญิงบางคนก็แบบคอมเมนต์แบบไม่ชอบแบบนี้ทำให้เสียสถาบันทอมนู่นนี่นั่นโอ้ยทอม
เหรอ
อันนั้นก็เป็นความรู้สึกของคนอื่นนะเนาะจริงๆเราก็ต้องมองที่ความรู้สึกเรา
ใช่ คือเขาส่งเขาส่งมาว่าอย่างเงี้ยกี้จะเฉยๆกี้เปิดให้เพื่อนดูอุ้ยโดนด่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วแต่เหมือนวันนั้นทำใจไว้แล้ว
แล้วแล้วเห็นเห็น เห็นว่าตอนที่เราเปลี่ยนจากลูกทอมมาเป็นผู้หญิง มันเป็นไปได้ไหมที่มันจะมีเรื่องฮอร์โมนมาเกี่ยวข้อง
เกี่ยวมากค่ะเกี่ยวมากเพราะว่าวันที่กี้ตัดสินใจว่าเฮ้ยจะเป็นผู้หญิงแล้วผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยอยู่ดีก็คือประจำเดือนมาไม่หยุดเลยมาเป็นมาเป็นเลือดเลยค่ะที่แบบเราผู้หญิงจะรู้เองว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ประจำเดือนปกติละ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งปกติก็จะมา
ก็จะมาปกติใช่
น้อยๆ อ
พือวันที่เปลี่ยนเนี่ยคือ
ม
เลือดไหลไม่หยุดแล้วเราก็แบบเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปโรงพยาบาลเอ่อคุณหมอก็บอกว่า ฮอร์โมนไม่สมดุลเรายังหันไปคุยกับเพื่อนเลยเออว่ะเฮ้ยร่างกายมันรู้รู้ตามความคิดด้วยเว้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันก็เปลี่ยนเว้ย
เออเฮ้ย เออแกแกแกเป็นไรแกเป็นไรเลือดไหลไม่หยุดเลยแก
อะไรอย่างเงี้ย เออ เออ
แกเป็นไร
คุณหมอก็เลยแบบ
เอาล่ะ พี่กี้ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขินอะ จริงไหมคะอยากจะถามมากๆเลยว่าจริงไหมคะที่พี่กี้เนี่ยกลับใจมาเป็นผู้หญิงเพราะว่าเคย featuring กับผู้ชายมาแล้วเลยทำให้รู้สึกว่ามันใช่
อย่าเพิ่งตอบครับสักครู่เดียวกับคุยเช้าโชว์ครับ
ฉันรักเขาจังเลยอะ
เน่
คุยเช้าโชว์ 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 คุยเช้าโชว์
ถ่ายทอดสดจาก แมคโดนัลด์ ซี อี โอ กับคุยเช้าโชว์นะครับเช้านี้ผมยังงงๆกับความสวยและบทสนทนาหลังไมค์ของทั้งสามสาวกันอยู่นะ
ไม่ต้องงงพี่พีเคไม่ต้องงงมันเป็นเรื่องของโลกใบนี้ที่แบบมันมีอะไรสับสนวุ่นวายตลอดเวลา
ใช่
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตอบคำถามที่บอกว่าสาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่า featuring กับผู้ชายมาแล้วสาวคนนี้กี้คนนี้เคยเป็นทอมมาก่อนและตอนนี้กลายเป็นสาวเซ็กซี่ที่สวยมากๆกำลังจะเป็นดาราเซ็กซี่คนต่อไปของวงการบันเทิงบ้านเราด้วยเมื่อกี้นี้ผมคุยกับกี้หลังไมค์กี้บอกว่าตอนที่เป็นทอม คุณไม่เคยมีอะไรกับคนที่คบด้วย
เอ่อหมายถึงหนูไม่เคยเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ
อ่า
อ๋อเขาเป็นคน
หนูกระทำเขาอย่างเดียว
เขาเป็นฝ่ายรุก ส่วนหนูพร้อมที่จะเป็นรับ
เอมี่พี่คุยกับกี้ก่อนเออแล้วตอนคบผู้ชายเข้าสู่คำถามนี้เลยว่าสาเหตุที่เราแปลงมาสวยขนาดนี้เต็มตัวขนาดนี้เพราะว่าถึงจุดหนึ่งที่เราคบกับผู้ชายเราพร้อมที่จะให้ทั้งใจและกายเราหรือเปล่า
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไม่นะคะวันวันที่ตัดสินใจเปลี่ยนคือเราอยากจะเปลี่ยนเองเป็นเรื่องของของความรักตอนนั้นเราเราคิดเรื่องความรักไม่ได้มีเรื่องเซ็กเรื่องอะไรมาเกี่ยวค่ะ
ค่ะแล้วแล้วณวันที่เราแบบเรียกว่าอะไรดีอะเราจะ featuring กับผู้ชาย <laughs> มันมันมันมีอะไรมาดลใจที่แบบเอาวะลองดูสักตั้งอะไรอย่างเงี้ย
featuring baby
ไม่ใช่มวยนะฮะ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่เอมมี่อยากถามพี่กี้อย่างหนึ่งอุ้ยจับมือตลอดเลยต้องขอโทษนะคะ
ไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรดี เดี๋ยวสิยังไม่ได้ตอบเลย
ไม่พี่พี่ย่าต้องถามแบบนี้ก่อนว่า
อ่ะอ่ะถามนี้
เขาเป็นทอมมาประมาณสิบปี
อืมอืมอืม
นั่นหมายความว่าเขายังคงพรหมจรรย์แล้วก็บริสุทธิ์อยู่อ่ะเข้าเรื่อง featuring เลยค่ะ
อ่าโอเค
แล้วพี่ก็จะโดน featuring ใช่ไหมไอ้เรื่องตอน
เอาให้จบสิเออ
featuring เนี่ยค่ะพี่พี่พร้อมขนาดไหนพี่กลัวเจ็บไหมเป็นหนูหนูจะกลัวเจ็บมากเลยเจ้าค่ะ
เป็นเป็นครั้งแรกนะคะของของของรายการนะคะที่มีคำถามแรงอย่างนี้ <laughs> แต่ก็โอเคค่ะมันมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะก็คือทุกคนต้องมีครั้งแรกนะคะครั้งแรกเราก็จะประหม่านะคะก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะแต่แบบว่ารู้สึกว่าแบบกี้รู้สึกว่าตัวเองล้าหลังไปเยอะเพราะว่าเพิ่งจะมาเป็นผู้หญิงตอนเกือบจะเลขสามละ
อือหือ
เราก็เลยรู้สึกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยเราต้องใช้หลักหลักสูตรเร่งรัดนิดนึง
อืม
ค่ะ
นะคะจะเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีหลักสูตรเร่งรัด
เออ นอกจากคำถามจะแรงจากพิธีกรแล้วแรงกว่าพิธีกรค่ะมีหลักสูตรเร่งรัดสอนด้วยค่ะ
ใช
อ่ะงั้นที่มงานตอนนี้เอาภาพที่ที่น้องกี้เนี่ยขึ้นปกหนังสือให้ดูอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับดูสิครับว่าความเปลี่ยนไประหว่างน้องกี้สมัยก่อนกับน้องกี้สมัยนี้นี่ดูมีความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นหน้าอกที่ทำมาเนี่ยทำมาเพราะว่าตอนนี้คุณหันมารักผู้ชายเลยจะทำเพื่อมัดใจผู้ชายหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวค่ะมัดใจนี่ต้องอยู่ที่นิสัยเราแต่ว่าหน้าอกเนี่ยทำมาเพื่อความมั่นใจของตัวเองเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราซื้อชุดแสกมาผู้หญิงเราอยากแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงละ
อืม
ใส่ชุดแสกปุ๊บอะไรมันหายไปวะ <laughs> เราก็เลยหันไปหาแม่แม่ก็ทำเลยลูก
เหรอแม่คือผลักดันทุกอย่าง
โอ้
ใช
ไม่
ย
่
ว่า
คุณแม่คงดีใจมาก
เหรอคะแม่น่ารักจัง
คุณแม่
อืม
แล้ว
เหมือนแบบได้ลูกสาวคืนมา
ค่ะ
แล้วแบบนี้ตัดสินใจทำหน้าอกขนาดนี้นั่นหมายความว่าพี่จะไม่กลับไปเป็นทอมอีกแล้วใช่ไหมคะ
ก็ณจุดนี้ณตอนนี้นะคะก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับไปตัดผมสั้นแล้วก็แต่งตัวเป็นเด็กผู้ชายแล้ว
แต่ก็คือก็ยังแบบถ้ามีผู้หญิงดีๆสักคนนึงก็คือก็ยังคุยได้คบ
อืม
ใช่ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพี่ทำหน้าอกมาเนี่ยใส่มาเท่าไหร่คะกี่ซีซี
ใส่มาสามร้อยค่ะ
ทำไม
เล็กกว่าไง
โอ้ย
เล็กกว่าอยู่แล้วเล็กกว่าอยู่แล้วเอมมี่
โอ้ย เอมี่อะไร
เจ็ดร้อยค่ะเฮ็ดมาเฮ็ดมาเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยซีซี
ใช่ค่ะ
คุณไปยัดตรงส่วนไหนหมดเนี่ยตัวเล็กขนาดเนี้ย
ก็ยัดตรงเนี้ยค่ะ
เจ็ดร้อยซีซีพระเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแก่มาดูกันไหม
ไม่เดี๋ยวจะเอาออกแล้ว
ว่า
เดี๋ยวจะเอาออกแล้วจริงๆ
ทำไมอ่ะ
ก็อยากเท่าพี่เขาไง
อ๋อ
โอ้ยอยากเท่าน้องกี้อย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวถามกี้กี้เคยเล่นหนังมาก่อน
เออ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ค่ะ
หนังเรื่อง
เอ่อชื่อเรื่องชีเรื่องรักระหว่างเธอค่ะ
ค่ะและเห็นว่าตอนนั้นนี่แฟนคลับเยอะมาก
ก็มีประมาณนึงค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ตอนตอนนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนั้นกี้ไม่ได้คิดจะเข้าวงการ แล้วก็
ค่ะ
เราคิดว่าเราก็แค่เป็นแบบเออคนธรรมดาคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งจับพลัดจับผลูได้ไปเล่นหนัง แล้วก็ได้เล่นเป็นพระเอก
ค่ะ
พอ
เป็นพระเอกเดี๋ยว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 เป็นพระเอก
พระเอก
เป็นพระเอก ตอนนั้นเป็นพระเอกค่ะ
ก็ลูกบอยไงลูกบอย
ลูกบอย
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วแล้วแฟนคลับที่เข้ามาก็คือผู้หญิง
ใช่ก็จะเป็นน้องๆเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วณวันที่เราเปลี่ยนแบบนี้แฟนคลับยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
น้องๆแฟนคลับที่เอ่อใกล้ๆเจอกันบ่อยๆเนี่ยก็จะเข้าใจจะแบบเต็มที่ไปเลยพี่กี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาจะเห็นเราค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็จะเห็นเอ่อกระแสที่เราโดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยหล่อมาก
ค่ะ
คนที่เขารักเราจริงๆเขาจะต้องเข้าใจเรา
อือหือ
อืม
นั่นแหละกี้ก็เลยจะแคร์เฉพาะคนใกล้ตัว
ดูดูรูปข้างบนค่ะ เออพี่เป็นทอมอีกก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะเป็นมีหน้าอกหนูก็โอเค
เอมี่ ตอนที่โดนตอนที่กระแสมาหนัก
เดี๋ยวตกใจตอนที่โดน
ๆที่โดนกระแสมาหนักๆเนี่ยตอนนั้นแบบโดนหนักที่สุดเขาว่ายังไงบ้างแล้วคุณผ่านจุดนั้นมาได้ไง
อืมถ้าว่าหนักๆเนี่ยมีว่าเยอะมากเลยแบบว่าถ้าในอินเทอร์เน็ตก็จะแบบว่าโดนอะไรมาถึงเปลี่ยนโดนมาถึงเปลี่ยนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไออันเนี้ยกลายเป็นแบบโอ๊ยฟังจนแบบ
อืม
ชินหูละโอเคเกรียนนักเลงคีย์บอร์ดไม่เข้าใจไม่เปิดใจแล้วก็มองผ่านแล้วก็เอ่อแคร์เฉพาะคนรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเคยโดนคำดูถูกไหมคะ
ส่วนใหญ่กี้จะจะไม่ชอบตรงที่แบบว่าเขามาว่าว่าแบบเฮ้ยทำเสียสถาบันทอม
อ๋อ
กี้รู้สึกว่ามันการเปลี่ยนแปลงของกี้เนี่ยมันไม่อยากให้มีผลกระทบกับ กับเอ่อเพศที่สามเพราะกี้ยังมองว่าแบบเฮ้ยกี้ก็ยังรักเพศทอมอยู่นะทุกวันนี้ถ้ามีใครว่าทอมกี้ยังปกป้องอยู่ยังรู้สึกว่าแบบ
พี่เป็นคนที่นิสัยดีมากนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดหรือแฟนคลับพี่กี้นะคะก็ วันนี้เอมมี่จะขอเป็นตัวแทนนะคะจับมือพี่กี้แล้วก็จะว่าเราจะเดินไปพร้อมๆกันนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
ครับ ครับเอมี่ถามพี่กี้ก่อนไหม
ฮะ
แกถามพี่กี้ก่อนเถอะ
ไม่ใช่คือกำลังจะให้กำลังใจพี่เขาในฐานะที่ตัวเอมมี่เองเนี่ยโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะโดนอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เป็นกำลังใจพี่กี้นะคะก็ขอให้สู้ต่อไปไม่ว่าใครเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างทุกอย่างเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราทำไปเพื่ออะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามนะคะทุกคนพร้อมที่จะมีความรักและรักนั้น
ครับ <laughs>
ยาวแล้วยาวแล้วเอมมี่หลับก่อน
ก็เป็นรักที่บริสุทธิ์ได้ค่ะ
ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะ
โอเคไหม
หนึ่งหนึ่งประเด็นจากหนึ่งประเด็นจาก Facebook Live ของเราเพราะมีคนดูทั่วประเทศเหมือนกัน คิดว่าคำถามนี้แรงไหมเขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยการแปลงเป็นผู้หญิงการ up size มาเซ็กซี่เนี่ยเพราะจริงๆแล้วกี้อยากดัง
ไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าวันที่ตัดสินใจจะเป็นผู้หญิงเนี่ยคิดไว้แล้วว่าจะไปใช้ชีวิตเงียบๆธรรมดา ไม่อยากเป็นคนดัง ไม่อยากเดินไปไหน แล้วก็มีแต่คนแบบอุ๊ยคนนี้หรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยยิ่งยิ่งไม่ชอบหลักเลย เมื่อก่อนเราเป็นทอมเนี่ยผู้หญิงเดินไปเฮ้ยกรี๊ดเอ้ยพี่กี้เหรอพอเป็นผู้หญิง ดูดิดูดิดูดิ
อ๋อกลายเป็นเกลียดหน้ากันเอง
กลาย
โดนมัน
เหรอ
กลายโดนแบบจะโดนนินทายิบยิบยิบอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไส้ ค่ะ แล้วถามหน่อยพอเราเปลี่ยนมาแบบเนี้ยมีทอมมาจีบเยอะไหมคะ
ก็มีมีปะปายแต่เขาไม่กล้าจีบ เขาเหมือนเขาก็ยังกลัวๆกี้อยู่นะพี่ว่า
เออเออเอองั้นงั้นขอถามเพราะพี่รู้ว่ามันจะเวลาใกล้หมดแล้ว คุณเคยเป็นทอมที่หล่อมาก
ค่ะ
ดังมากเพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยแล้วทอมอื่น มาจีบ คุณรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะน้องตอนพี่เป็นทอมพี่เจ๋งกว่านี้ว่ะ
เคยมีเคยมีใช่กี้รู้สึกอย่างนี้แบบว่าเฮ้ยถ้ายูยังเจ๋งไม่เท่าอย่าอย่าอย่า
เหรอ <laughs> สุดยอดมากเออดีใจมากนะครับที่เช้านี้ให้เกียรติกับกับคุยเช้าโชว์อนาคตของกี้นี่จะไปทางไหนครับคือจะเริ่มหันมาวงการมาเมื่อกี้กี้บอกว่าอยากจะอยู่นิ่งๆสบายๆเหรอ
ใช่
ชีวิตนี้อนาคตอยากทำอะไรครับ
จริงๆก็คือเอ่ออยากมีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะตื่นมาได้ออกไปทำงานแล้วก็แบบเลิกตอนเย็นออกไปออกกำลังกาย มีชีวิตแบบธรรมดาเรียบง่ายแค่นั้นเอง
อยากมีลูกไหม
เอ่อถ้าณวันนี้ตอนนี้แล้วสังคมประมาณนี้ก็ไม่ค่อยอยากค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งเราไปเจอรักแท้ผู้ชายที่แบบสูงเพรียวเป็นนักกีฬา เราจะคิดอยากมีลูกไหมอะคะ
อืมเป็นเรื่องของความรักแล้วก็ความพร้อมนะคะกี้รู้สึกว่าการมีลูกเนี่ยมันบางคนเขามองว่าการมีลูกเนี่ยมันเติมเต็มชีวิตครอบครัวแต่กี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคบกันแล้วเข้าใจกันเนี่ยบางทีไม่ต้องเติมเต็มอะไรก็ได้ ลูกอาจจะยังไม่จำเป็นค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมแต่ก็จริงนะบางทีการมีลูกก็มีห่วงเนาะ
ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณแม่เนาะ
คือค่ะคุณแม่
อีกหนึ่งอย่างนะครับนอกเหนือจากแขกรับเชิญที่แซ่บและพิธีกรที่แซ่บพอๆกันเลยนะฮะอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนชมมาคือชอบนะครับกับกติกาในการลุ้นเพชรพันตราของเราซึ่งเรามี gift set มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับเข้าไปกดไลค์กดโชว์คลิปไลฟ์นี้ที่เพจคุยเช้าโชว์ยิ่งแชร์ยิ่งมีสิทธิ์ได้
กด ใช่ค่ะแล้วก็ต้องตอบคำถามนะคะว่าเหตุผลหลักสามข้อที่ชอบดูรายการคุยเช้าโชว์นี่เพราะอะไรนะคะตอบกันเข้ามาคำตอบนี้ไม่ต้องยาวมากสั้นๆก็ได้แต่ขอให้แบบว่าอ่านแล้วแบบรู้เลยสามข้อด้วยกันค่ะ
อืม
งั้นเราถามพี่กี้มั่งว่าทำไมพี่กี้ถึงชอบรายการคุยเช้าโชว์คะ
เอาเป็นว่าถ้าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราอยากได้สาระอะไรครบวันนี้แล้วแบบออกไปคุยกับเพื่อนที่ทำงานรู้เรื่องเนี่ยดูรายการนี้จบเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ถ้างั้นวันนี้นะครับคุยเช้าโชว์ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวที่เคยเป็นทอมและสวยเซ็กซี่มากในวันนี้น้องกี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวพี่เดินไปส่งนะครับกี้ไปเดี๋ยวพี่เดินไปส่งมา
ค่ะ
ไปจริงเหรอ
อื
เออเดี๋ยวพี่เดินไปส่งมานี้เลย
ม
วันนี้เขา
นู่น
อืม
ดูดีดมากนะคะ